สวัสดีครับพบกับผมเติร์กในช่อง HYPETech นะครับและ
ครับและโจ้ครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับพบกันในช่อง HYPETech อีกเช่นเคยครับหลังจากคราวที่แล้วกระแสตอบรับค่อนข้างดีนะครับจากซีรีส์ไฟไฟไฟใช้ไฟฟรีตลอดชีวิตนะครับผม
ฟรี อันนั้นดีแล้ว
ดีแล้วนะครับผมคราวที่แล้วเนี่ยเราทำการทดลองเพิ่มเติมไว้กับโจนิดหน่อยนะครับเรื่องของการที่เอาตัวไฟเนี่ยมาใช้ประโยชน์ต่อนะใช่ไหมโจ
โอเค อ่าครับใช่ใช่
เออแล้วทีเนี้ยเราก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยต้องมีอะไรนะ
UPS ที่พังแล้ว
UPS ที่ ที่พังแล้วคือ UPS เนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าเป็น UPS เนี่ยมันจะทำงานด้วยระบบ Battery สำรอง
ใช่
ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ Battery สำรองของ UPS นะครับมันก็คือ
Battery มอไซค์
ดีๆนี่เองฮะหนึ่งอันนะครับ
ใช่ อันนี้เป็นความรู้ใหม่เหมือนกันเพราะว่าเพิ่งเคยแกะครับ
ใช่ ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยทำไมมันหนักจังเลยอะไรเงี้ยเออมันก็เลยเปิดออกมาเป็น
อ่าใช่ใช่
Battery มอไซค์
ครับ
<laughs> ก็เลยคิดว่าในเมื่อเรารู้ศาสตร์เกี่ยวกับ Battery แล้วเนี่ยตัวลิเธียมไอออนฟอสเฟตเนี่ยซึ่งมีคุณสมบัติทางไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว่าตัว Battery เดิมใช่ Battery ของมอไซค์เนี่ยเป็น
Battery ทั่วไปอ่า
Battery ชนิดอะไรนะโจชนิด
เป็นตะกั่วกรด
เป็นตะกั่วกรด พี บีนะตัวย่อ
อ่าใช่เป็น
พี บี
Battery รุ่นเก่าครับตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเนาะ
ใช่ใช่ถ้าให้พูดถ้าให้ปล่อยถึงรายละเอียดแล้วก็ก็แบบว่า
<laughs>
Battery ตัวกรดเนี่ยมันจะจ่ายไฟได้น้อยกว่านะเอาแบบง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ทำอะไรครับโจ
อ่า อ่าโอเค วันนี้เราก็จะมาลองเปลี่ยน Battery ในตัว UPS นะครับให้เป็นแบบลิเธียมไอออนฟอสเฟต
อ่า เอาเลยเว้ยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรื่องของเรื่องคือ UPS ของโจเนี่ยเสียด้วยนะครับผม
อ่าครับตอนแรกนึกว่าแผงวงจรเสียแต่ว่าก็คือง่ายๆติดต่อร้านคนขายเขาก็บอกว่าแผงวงจรจะให้เราจ่ายเงินประมาณสองพันบาท
อ่า สองพัน <laughs> สองพันเลยนะเออ
คือราคาซื้อใหม่ดีกว่าสองพันอ่ะ
อ่าถ้าใครมีไอเดียนะครับหรือว่าใครมีความรู้ทางด้าน Battery เนี่ยก็จะลองทำตามไปด้วยกันก็ได้แต่ถ้าใครไม่มี
อ่าครับ ก็มาดูของเราก่อน
เออดูของเราก่อนเป็นกรณีศึกษานะครับว่ามันทำได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูบนโต๊ะต่อเลยนี่
อ่าครับ ใช่ เราจะใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่แล้วก็ซื้อมาแค่กล่องอย่างเดียว
เออ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยว่าเราจะทำยังไงกันต่อไปนะครับผมไป
ครับ
อ่ะตัดไมค์กล้องเลยนะครับกล้องนี้เป็นกล้อง GoPro นะครับเลนส์ก็จะกว้างๆหน่อยนี่นะครับมีเรื่องอยากจะอวดนะครับเป็นไงครับ ใครแล้วโต๊ะเรารกนะครับคราวนี้ไม่รกแล้วมาพร้อมกับเครื่องพิมพ์สามมิติด้วย
โชว์รูมโชว์รูม
เป็นแลบดีๆนี่เองฮะโจ
ใช่ใช่
อ่าคราวนี้เรามาเข้าเรื่องกันตัวนี้ก็คือ UPS ที่ที่โจบอกว่ามันเสีย
ของเก่า
ใช่ไหมอ่าคราวนี้เราก็แกะจากการแกะน็อตออกมานะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นเป็นอะไร
เป็นตัวกล่องกล่อง Battery เปล่ากล่องเปล่าซื้อมาใหม่
อ่า อ่ากล่องเปล่าครับผมหนึ่งร้อยบาทมาพร้อมกับขั้วนี้ด้วยใช่ไหมอ่าโอเค
ร้อยหนึ่ง ใช่ใช่อันนี้เดี๋ยวลองเปิด UPS เนาะ
อ่าลองลองเปิดค่อยๆค่อยๆไม่เป็นไรอืมอ่าอันนี้ถ้าใครไม่เคยเห็นนะอ่าแนะนำเลยครับ
นี่เนาะ ในภายใน UPS มีอะไรบ้างก็จะมีแผงวงจรเนาะแล้วก็หลักๆมีหม้อแปลงเพราะว่ามันต้องแปลงไฟเพื่อชาร์จเข้า
อืม อืม อือฮึ
แล้วก็ตัวนี้เลย Battery ที่มันเสื่อม
อ่าอ่าคือถ้าเป็นเครื่องที่ใหญ่กว่านี้ก็อาจจะเป็น Battery อย่างอื่นแต่ว่าอันนี้เป็น
อ่าครับ ใช่ อันนี้ก็ถ้าลองดูหน้าจอเนาะ
อ่าอ่า
เปิดปุ๊บ ไม่ติด
อ่า
เพราะว่าหมด
<laughs> เพราะว่าแบตมัน Battery มันไม่สามารถที่จะเก็บ
ถ้าลองแบบเสียบปลั๊ก ใช่ใช่มันไม่มีประจุแล้ว
ไอ้นี้ได้ใช่ไหม เสียบปลั๊ก
อ่าอันนี้เสียบปลั๊ก
อืม
ชึบ เนี่ยขึ้น fault
อ่า
คือมันตรวจเหมือนประมาณว่าไม่มีแบตเดี๋ยวเราลองมาดูหลังจากเราเปลี่ยนแบตกันว่าจะเป็นไง
โอเค
เปิดก็เปิดไม่ได้มันไม่จ่ายไฟไม่มีไฟเข้า
อ่า อธิบายก่อนว่าทำไมเราถึงรู้ว่าเป็นที่แบตครับโจ
เพราะว่าเราลองถอดแบตตัวเก่ามาลอง recharge ใหม่
อ่า อืม
แล้วเราก็ใส่เข้าไปมันใช้ได้แต่พอเออใช่ใช่
โอเค ถ้ากับว่าบอร์ดเนี่ยไม่มีความเสียแน่นอน อืม
แต่พอปล่อยไว้อาทิตย์เดียวเหมือนเดิมครับก็กลับมาเป็นอาการเดิม
ไฟ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมปิดสวิตช์
โอเค
โจะอ่ะ
ถอดปลั๊กก่อนเพื่อความปลอดภัย
<laughs> เออ
เพราะว่าไฟมันเข้าสองใช่
ต้องต้องเตือนคนที่ไม่มีความรู้ด้านไฟฟ้านะ
เพราะว่าไฟมันเข้าสองร้อย
อ่ะ เออเออเออเพราะนั้นเนี่ย
ตาย
<laughs> ไม่ใช่เล่นๆนะ เออ อ่ะ เดี๋ยวอธิบายต่อก่อน อันนี้ก็คือกล่อง Battery ที่เราจะเอามาใส่ Battery คราวที่แล้วเนี่ยพอดีว่าคราวที่แล้วโจโจเขาไม่ได้มามายุ่งกับชุดของเขานะ
ใช่
ผมได้อธิบายไปแล้วว่ามันเป็นชุดของโจด้วยนะแต่ว่าผมก็เลยถือโอกาสเอามาขนานกันใช่
อ่า แพ็ครวม
แพ็ครวมเป็น
อนุกรมสี่ก้อนขนานกันสองชุดเพื่อให้ได้สิบสองโวลต์เหมือนเดิมแต่ว่ากระแสเยอะขึ้น
เออ อ่า ได้สิบแอมป์อ่าได้ได้สิบแอมป์แล้วคราวนี้เราก็จะเอาเจ้า Battery ตัวนี้
อ่าโอเค ปลด ปลดมาครึ่งชุดมาใส่เพราะว่ามันใส่ได้แค่สี่
ใช่ก็คือของโจใส่เข้าไปสี่ก้อน ตัวตัวนี้นะครับ ให้ตัวสล็อตมาด้วย ใช่ไหม
โอเคใช่ครับแถมมาเลย
เออ แถมมาเลยด้วย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกัน เดี๋ยวถอดอันนี้ก่อน ถอดอันนี้ให้มันเหลือแค่ชุดเดียวก่อน
โอเค
โอเค
ตั้งตรง
เดี๋ยว อืม แล้วเราก็จะเอามาประกอบลงกับชุดที่เขาเอามาเขาให้มานะครับ
ต่ออย่างนี้
เพราะอันนี้มัน อันนี้มันจะมีตัวแง่งที่เอาไว้แบบพอดีไม่ให้มันล้มด้วย แต่ว่าถ้าเป็นอันเนี้ย ชุดเดียวเนี่ยมันมันไม่มีตัวแง่งอย่างนั้นนะ มันจะล้มได้ถ้ามันอยู่ในนี้
เรียง Battery เพื่อต่ออนุกรม
อ่า อ่า มันลงวะ เออ เออ อันนี้ทดลองเลยเฉยลองลอง
อันนี้แค่ลองอย่างนี้นะ
อ่ะเอาแน่น <laughs> เออ
มันพอดี
อ่าแปลว่าใส่ได้เนาะเดี๋ยวเราเก็บอันเก่าไปก่อน อืม
อืม
อันนี้เราก็เรียงได้เป็นสี่ก้อนนี่เลยนะครับ ก็จะสลับบวกลบบวกลบเนาะ แล้วเราก็จะต่ออนุกรมโดยเอาบวกก้อนแรกเข้าลบก้อนสอง เอาบวกก้อนสองเข้าลบก้อนสาม
สอง
แล้วก็เอาบวกก้อนสามเข้าลบก้อนสี่นะครับผม เออ แล้วก็กลับหัวมา ก็จะเป็นอันนี้ก้อนที่หนึ่งหัวอาจจะงงหน่อยนะ อันนี้ อันนี้ลบ
อืม
อันนี้บวกที่จะออกไป หรือว่าที่จะต่อ บี เอ็ม เอส นะ อ่ะเดี๋ยวทำเลยดีกว่าพูดยิ่งพูดยิ่งงง
เดี๋ยวเอาวงจรให้ดู
สุดท้ายแล้วเราจะใช้อันนี้นะครับ ใช้ตัวแผ่นอลูมิเนียม อันนี้ผมไปซื้อแผ่นอลูมิเนียมมา แล้วก็เจาะรูเอา ถ้าใครมีทองแดงหรือว่ามีอะไรที่นำไฟฟ้าดีกว่านี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ ใครจะใช้สายไฟก็ได้นะครับ ไม่นี่ แต่ตอนนี้เราเอาง่ายไว้ก่อน อ่ะ โอเค อ่ะ เนี่ยครับ ตัวแผนไดอะแกรมมันนะครับ ต้องดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพลาดแล้ว
อืม
บี เอ็ม เอส จะพังได้เลย อ่ะ เราดู อันนี้ทุกคนก็ไม่ต้องดูนะ
ต่อตามนี้
ทุกคนรู้แล้ว
เหมือนคลิปแรกแรก
B บวกที่ขั้วบวกของก้อนที่หนึ่ง
มันมันต้องด้านนี้
ได้ได้หมดด้านไหนก็ได้
ใช่
อ่า B บวกก็คือเราตีเราตีอันนี้ก้อนหนึ่ง
ก้อนแรกบวกอ่าบวกก้อนแรก
อ่า ก้อนหนึ่งอ่ะเราหมุนเข้าไปเลย อ่า ให้ตรง
โอเค นั่นแหละ
โอเค
ต่อไป บี สาม ของบวกก้อนสอง
อ่า เราก็ดู บี สาม อยู่ไหน บี สาม อยู่นี่ใช่ไหม
บี สาม อยู่ เออบีสาม
อ่าบวกก้อนสองก็อันนี้ถูกป่ะ เราขันอันนี้เราขันง่ายแล้ว
อืม
เราขันเลย
เดี๋ยวยัดหางปลาเป็นแหวน
เออ คือ บี สาม นี่จะต่อตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราคราวนี้มันง่ายกว่าคราวที่แล้วเราก็เลยเลือกที่จะต่อตรงนี้ อ่ะ
น่าจะได้
เออ
โอเค
โอเค ก็ต่อไปก็เป็น
เป็น บีสอง
บีสอง
บวกก้อนสาม
ต่อ บวกก้อนสามหรือลบก้อนสองก็ได้แต่เราจะเลือกเป็นบวกนะครับ อันนี้บวกเออใช่
บวกก้อนสอง ต่อไปมัน
อ่า
บี สอง เข้าบวกก้อนสามเข้าข้างบนง่ายกว่า
บีสองอ่าโอเค อ่า นี่ อันนี้ไม่ได้ขันไว้แน่น สบาย
โอเค
อ่ะ
ต่อไป บี หนึ่งต่อเข้า
บีหนึ่ง
ต่อเข้า บี หนึ่ง เหมือนกัน
บี หนึ่ง
เอ้ยไม่ใช่ดิ
นะ
เออ B บี
ต่อเข้า
หนึ่งต่อเข้าบวกก้อนหนึ่ง
บวกก้อนหนึ่งอ่าอ่า
มึนมึน
นี่ก็คือบวกก้อนหนึ่ง เอาออกมา ก็ให้แนะนำก็ต่อพวกหางปลาหรือว่าพวกอะไรพวกนี้ไว้นะฮะง่ายจัดๆ
อืมหางปลาง่ายสุด
งั้นเนี่ยเสียเวลานั่งบัดกีจ้ะ แต่หางปลาความจริงก็ผมใช้วิธีบัดกีหางปลาก็สายนะ แต่ว่าความจริงใช้วิธีการแคลมก็ได้แบบ
ใช่
กดอ่ะ เออ แต่พอดีไม่มีอุปกรณ์นะครับ
มันมี clamping tool อยู่
ใช่ มีแต่
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยอัปเกรด
เออ เดี๋ยวให้เราเก็บไปเรื่อยๆ ยังทำไม่เยอะไปอีกเหรอวะ <laughs> อีกว่า
ค่อยๆทำ
มีลบต่อเข้าเข้า
B ลบต่อเข้า B หนึ่ง ไม่ ลบของก้อนหนึ่งต่อเข้า B หนึ่ง
อ่า
เอ้ย ลบก้อนสี่
อ่า อันนี้คือเป็น เป็นก้อนสี่ของเราเนาะ ก็ต่ออย่างนี้เลย
อืม
โอเค แล้วก็เอาตัวน็อตมาวางนี่เพื่อความอลังการ
แต่แนะนำควรมีแหวนนะ เพราะว่าถ้าไม่มีมันจะทำให้หน้าสัมผัสไม่เต็ม
อืม
แล้วมันจะไหม้
อืม
มันร้อนเกินไป
อืม อืม ถูกต้อง เราก็วัดขั้ว บอกอย่าให้มันชัด spark กัน <laughs> กันไม่ดี สิบสามจุดสองหก นะครับ ตรงเป๊ะนะครับผม
โอเค
โอเค
เพราะว่าต่อถูก
ระวังนะครับระวังเออ อ่ะ คืน
ระวังช็อต
ระวังช็อต ใช่ เพราะว่าสายมันติดกันอยู่ แหกด้วย
โอเคแล้วก็
<laughs> อ่ะคราวนี้ อันนี้ก็จะได้สองหัวมาเมื่อกี้เนาะ ก็มีไฟ สิบสาม โวลต์ สิบสามจุดสองหก โวลต์ นะ เราก็จะทำการบัดกรีตรงนี้เข้ากับตัวฝา
เข้ากับฝา
Battery ที่มีตัวนำเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับตรงนี้นะ ถ้าใครงง
อ่ะ
เออ อ่ะเดี๋ยวเรา
เมื่อกี้เข้าด้านด้านใต้นะ
ใช่ เทคนิคของการบัดกรีก็คือเอาตัวเหล็กบัดกรีมาป้ายตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาไปป้ายตรงนี้
อ่ะ โอเคครับ
เออ จะได้ จะได้ง่าย ไม่งั้นกว่าจะติดนาน มันต้องมีเหมือนมันต้องมีบัดกรีอยู่ด้วยกันนะมันถึงจะติดง่าย
อืม
ถ้าด้านหนึ่งอันนึงไม่มีเลยอ่ะ มันไม่ค่อยติด
เออ เพราะว่ามันไม่ละลาย
อืม ใช่ อืม
เนี่ยแหละ เออ ได้ เออได้อยู่
สวยไหม
โอเค
อืม ไม่สวยไม่สวย มีเวลาแต่งแล้วนะ อ้าวไอ้เหี้ย
ได้อยู่ โอเค
อ่ะ สิบสามจุดสองหก
โอเค
อืม สิบสามจุดสองหก นะครับ เมื่อกี้ผมทำการประกอบแบตใหม่นะ หมายถึงแบบเชื่อมสายใหม่
ทำให้ข้างในสวยขึ้น
เออ เดี๋ยวเราจะการพันเลย โอเค UPS เราก็มี Battery ที่ใช้แทนแล้วนะครับ นี่คือ Battery ก้อนเก่านะครับ หนักประมาณ น่าจะสี่โลได้เออ
สี่ห้าห้า สี่ห้าโล
น่าจะสี่โลได้ อันนี้หนักประมาณแบบไม่ถึงโล
อันนี้ลองวัดแบตก้อนเก่า
เออ
วัดโวลต์มันจะอยู่ที่ประมาณ
อ่า ก็คืออันนี้เสื่อมแล้วเนาะ อ่า
ชื่อ
อ่า
แปดจุดหกห้าโวลต์
อ่า แปดจุดหกห้า โวลต์
โอเค
อ่า ส่วนก้อนใหม่เรา เราก็วัดวัดแล้ววัดอีกนะครับ
ก้อนใหม่
วัดเพื่อความชัวร์ อ่า
สิบสามจุดสองสามโวลต์ครับ
อ่า
โอเค
ก็อยู่ในช่วงที่ใช้ได้นะครับ อันนี้ลงก่อน อ่ะ
ต่อไป
อันนี้ก็คือ โอเคแล้ว แล้วเราลองเปิด
ทดลองเปิด
เปิด UPS นะครับผม
ได้ไหม
อืม อันนี้มันเป็นสัญญาณเตือนเฉยๆ มันก็จะขึ้นระดับแบตมา
สัญญาณเตือน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า โอเค
เออ มันก็จะขึ้นระดับแบตมาเนาะ
อันนี้ไอ้ที่ศูนย์ก็คือ input เนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ต่อไฟบ้าน แต่อันนี้
อ่า
output ที่มันจ่ายก็คือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เป็นเท่ากับไฟบ้านปกติ
อ่า output เพราะฉะนั้นมันจะต้องเสียบอะไรของไฟบ้านติดถูกไหม
อ่าใช่
อ่าโอเค กี่วัตต์ อ่า นี่ โอ้ยเฮียกดผิด <laughs> มือไปโดนพอดี โอเค เปิด อ่า ทีนี้ไฟก็จะติด อ่า โอเค
อันนี้เป็นหลอดไฟบ้าน
ใช่ เพราะฉะนั้นใครอย่าเอามือไปแหย่ตรงนี้นะครับ เท่าไฟบ้านเลยนะ
อ่าครับ อ่า ใช่ใช่เท่ากับไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์
เออ สองร้อยยี่สิบโวลต์
ใช้ได้
อ่า ใช้ได้
ต่อไปก็ประกอบยัดแบตเข้า
อ่า โอเค กูปิดละ ปิดละ ยกแบตเข้าไป คือแบตเบากว่าตัวตัวเดิมเยอะเลยนะ
อืม เราต้องลองวัดโวลต์ว่าเข้าไหม เพราะว่าหน้า contact
เออ contact ไม่ค่อยดี
แต่คิดว่าเข้าครั้งเดียวคงเข้าแล้วมั้ง
อืม ก็คือมันไปโดนกันแล้วแหละแล้วอีกอย่างหนึ่งมันแน่นด้วย
มันมันติดขี้เกลือ เออ
เมื่อกี้คือเกิดเหตุการณ์ว่าใส่แบตเข้าไปฮะ ใส่ใส่แบตเข้าไปแล้ว <laughs> มันมันไม่ติด
ติดขี้เกลือ
งง งงอยู่แป๊บหนึ่งอ๋อ ตัว contact มันไม่นี่
ห้าโวลต์
นะฮะ ดีๆจ้อดีๆ ชิดยัง
ใช่ ห้าโวลต์ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยไม่น่าติด
ดี ซี อะไร เออ นี่ไม่ติด
ใช่ โวลต์ต่ำ เพราะว่าติดขี้เกลือ
อ่าเนี่ย กรณีอย่างนี้นะครับ คือต้องขยับตัวตัวไอ้นี่หน่อย อืม เสียบใหม่ โจ๊ะเลยนะฮะ โจ๊ะเลยอึดอืม แล้วก็ทำการวัดโวลต์ใหม่อีกรอบหนึ่งหรือถ้าเราจะไอ้นี่เราก็ อ่าไอ้อย่างเงี้ยติดนะครับลองกดเปิดปุ๊บ
อ่ะ สิบสาม อ่าครับ อันนี้คือหัว contact ผมไม่ดีเฉยๆ
เออ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนนะ
อ่าติด อ่ะครับ โอเค
ตัดแล้วก็เปลี่ยนเอง
ซื้อหัวมาต่อใหม่
เออ ซื้อหัวมาต่อใหม่ โอเค
โอเค อันนี้ใช้ได้ปกติละ
นี่ก็คือใช้ได้ เราไม่ลองเสียบไฟบ้านนะเสียบเสียบลองเสียบไฟบ้าน
อ่าเสียบไฟบ้าน อ่า ปลั๊ก โอเค
เอาเหี้ยกดผิด อ่ะ เสียบเลย อันนี้ไม่ร้อนละกูเปิดให้ เสียบยัง เสียบไม่ลงอ้อเออ
อ่ะ ดู
อ่า
มันจะน่าจะเข้าสองร้อยยี่
นี่ค่าสองร้อยยี่
อ่า โอเค เนี่ย
เออ นี่ก็คือระดับ Battery
มันจะเป็น input ใช่ อ่า ใช่ ระระดับ Battery
อ่า แล้วก็อันนี้โหลด ใช่ไหม
ใช่ อันนี้โหลด
อ่า โหลด โหลดก็คือตัวที่เราต่อตัวตูด
คือ จริงๆ โหลดอันนี้มันแค่เลี้ยงวงจรเฉยๆ มันเลยน้อยมาก
แอบ อ่า แล้วก็ขึ้นมาเป็นอย่างนี้
โอเค อันนี้คือปกติใช้ได้
โอเค จากแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ก้อนเท่านี้ นะ ทุกคนก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้หลากหลายนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะนำเสนออะไรที่มันหลากหลายกว่านี้นะครับน่าทึ่งกว่านี้ให้ทุกคนดูนะครับอย่าลืมกด subscribe ไปด้วยอ่ะเดี๋ยวเรา
โอเคครับ ประกอบกับ
ประกอบกลับก่อน โอเคถ้ากับว่า โอ้โหถ้าว่าวันนี้เราก็จะได้ UPS หนึ่งอันนะครับที่สามารถเอากลับไปใช้กับคอมได้นะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้เปิดได้ตลอดหรอกเพราะว่าแบตมันความจุน้อยลงกว่าเดิมนิดนึง
ใช่มันป้องกันไฟตก
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยจาก UPS พังๆนะครับก็สามารถที่จะกลับมาใช้งานได้
อ๋อโอเค สี่ร้อยบาท
ประมาณสี่ร้อยบาท
โอเค
จากเดิมซ่อมเท่าไหร่นะ
แต่ถ้าช่างเขาคิดก็เกือบสองพันที่เขาถ้าเขาคิดนะแต่ว่าอันนั้นเขารวมเปลี่ยนบอร์ดด้วยไง
<laughs> เออ ใช่แต่ว่าอันนี้เราลองทดลองเองก่อน
อืมอันนี้อันนี้เปลี่ยนแค่แบตอย่างเดียวแต่ว่าคือค่าแรงอ่ะเขาคิดแน่ๆห้าร้อย
ใช่ก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ ครับ <laughs> อ่าเราก็เหมือนเราจ่ายค่าแรงเองอะ
โอเค โอเคครับ
อ่าแต่มันก็อยู่ที่ว่าคุณมีอุปกรณ์พร้อมไหมด้วยนะครับแล้วก็หลายๆอย่างพวกองค์ประกอบอะไรพวกนี้สำหรับพวกผมก็ช็อตกันไปหลายทีแล้วก็เลยรู้แกว่ามันจะช็อตอะไรบ้างนะคราวนี้ใครจะทำเองนะครับเตือนก่อนว่าดูดีๆแล้วก็ทำกันอย่าทำคนเดียวนะฮะทำหลายๆคนแล้วก็อะไร
ใช่ใช่พวกบัตรทีวีเนาะ แล้วก็ ดึงดึงปลั๊กทุกขั้นตอน
ใช่ถ้าไม่มีไฟไหลก็เรามันก็ไม่ช็อตเราแน่ๆ
โอเค โอเคใช่ใช่
นะโอเคครับ
ก็รอชมกันได้คลิปหน้า
เอ่อถ้าใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะครับหรือว่าอยากให้เราทดลองทำอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างนะฮะแล้วก็ถ้าใครชอบก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับนะ
โอเคครับ
แล้วก็ติดตามกันไว้ด้วยนะครับมีคอนเทนต์แนวนี้เยอะเลยที่อยากจะทำนะฮะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องไว้นี้ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาโจมาทำนู่นทำนี่ต่อนะฮะเราให้ทำนู่นทำนี่ต่อเหมือนกันโอเค
ได้ โอเค ครับ see you
see you เจอกันสำหรับช่อง The HYPE TECH นะครับบ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาซ่อมต่อ